สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่สรุปข่าวรอบวันกับ News One Today ครับ คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ วันนี้พบกับผมกิตติชัยไพรัชกุลนะครับ เราจะเริ่มต้นข่าวในวันนี้กันที่การให้สัมภาษณ์ของผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ที่พูดถึงกลุ่มต่อต้านการเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญของรัฐบาลและคสช.ว่าไม่ควรจะออกมาเคลื่อนไหวนะครับ และก็แนะให้แสดงความคิดเห็นในช่องทางที่ถูกต้อง เพื่อให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับข้อเสนอแนะต่างๆไปพิจารณาดำเนินการครับ พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพูดถึงกรณีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับการยกร่างรัฐธรรมนูญอาจจะออกมาเคลื่อนไหวว่าขณะนี้ฝ่ายความมั่นคงได้พยายามสร้างความเข้าใจกับประชาชนในแต่ละพื้นที่โดยเห็นว่าการแสดงความคิดเห็นเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ครับแต่ขอให้เป็นไปตามช่องทางที่ถูกต้องและช่วยกันระดมความคิดเห็นเพื่อให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนำไปพิจารณาแต่ไม่ควรจะออกมาเคลื่อนไหวเพราะฝ่ายทหารระวังเรื่องการใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างมากส่วนการรับมือกับคลื่นใต้น้ำทางฝ่ายความมั่นคงได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดเวลาและจะไม่ยอมให้เกิดความวุ่นวายตามนโยบายการดูแลความสงบของรัฐบาลซึ่งที่ผ่านมายังไม่เคยทำอะไรที่เกินกว่าขอบเขตและต่างชาติก็มีความเข้าใจเป็นอย่างดีอีกทั้งฝ่ายความมั่นคงก็มีแผนงานการดำเนินการเรื่องความรุนแรงอยู่แล้วครับ
ติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ พยายามทำความเข้าใจกับ ผู้ที่เห็นในส่วนที่จะเกิดปัญหาใช้คำนี้นะครับ ผู้ที่มีความคิดเห็นแล้วก็จะไปทำปัญหาเราก็พยายามสร้างความเข้าใจ ก็ได้รับความร่วมมือนะครับ จริงๆคำถามและคำตอบเนี่ยก็ มีมาหลายครั้งแล้วก็ตอบในแนวนี้หลายครั้งแล้ว ซึ่งเราคงไม่ยอมที่จะให้เกิดความวุ่นวายนะครับ ต้องเอ่อ รับนโยบายกับทางรัฐบาลในการที่ดูแลความสงบเรียบร้อยกันให้ได้ก็ต้องทำให้ได้นะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ
ทั้งนี้พลเอกอุดมเดชยังได้กล่าวถึงความคืบหน้าเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับว่าขณะนี้มีการออกหมายจับผู้ต้องสงสัยละสองรายและพบความเชื่อมโยงไปถึงบุคคลอีกสี่รายซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามตรวจสอบและยอมรับว่าเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของประชาชนในพื้นที่ซึ่งขณะนี้รัฐบาลสั่งการให้ทางจังหวัดเร่งเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายแล้วครับ ไปต่อกันที่การให้สัมภาษณ์ของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะครับที่แนะนำให้ภาคประชาชนนั้นเร่งส่งชื่อคณะกรรมการร่วมภาครัฐภาคประชาชนเพื่อจะพิจารณาเรื่องของการเดินหน้าสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คาดว่าน่าจะมีการประชุมนัดแรกได้ในวันที่ สามถึงสี่ มีนาคมนี้ครับ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพูดถึงข้อเสนอของตัวแทนเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยที่เสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการเพิ่มสามคณะเพื่อเข้ามาดูแลและให้ความเห็นเกี่ยวกับการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ว่าตนได้รับหนังสือดังกล่าวแล้วซึ่งก็จะไปหารือกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่ามีความจำเป็นต้องจัดตั้งอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องขึ้นหรือไม่แต่ตนเห็นว่าข้อเสนอแนะของประชาชนเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์เพื่อให้เกิดประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายแล้วก็คาดว่าในวันที่ สามถึง สี่ มีนาคมนี้จะสามารถประชุมคณะกรรมการร่วมครั้งแรกได้แต่ขณะนี้ยังติดปัญหาในเรื่องรายชื่อของผู้ที่จะเข้ามาเป็นคณะทำงานที่ภาคประชาชนยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับตัวบุคคลจึงอยากให้ไปหารือกันให้ตกผลึกและส่งรายชื่อมาที่ตนทางนี้ก็เห็นว่าตัวแทนของคณะทำงานภาครัฐและภาคประชาชนจะต้องมีสัดส่วนเท่ากันเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและเสนอแนะความคิดเห็นครับ ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของอดีตนายกอย่างคุณพิสิทธิ์เวชชาชีวะกันบ้างนะครับที่จะมีการขอข้อมูลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อปี ห้าสาม พร้อมกันนี้ก็ระบุถึงการที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญดำเนินการอยู่ขณะนี้อาจจะเป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงจุดและอาจจะทำให้ประเทศชาติถอยหลังได้ครับ นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกำหนดให้นายกรัฐมนตรีสามารถมาจากคนนอกโดยไม่จำเป็นต้องเป็นสสว่าตนยืนยันตั้งแต่ต้นแล้วว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ควรจะทำให้ถอยหลังการเปิดช่องให้นายกไม่ต้องเป็นสสจะยิ่งทำให้เป็นเงื่อนไขให้พรรคขนาดเล็กมีอำนาจต่อรองมากขึ้นก็ต้องระมัดระวังควรเขียนให้ชัดว่าเงื่อนไขอะไรที่ถือเป็นภาวะวิกฤตจนต้องมีนายกคนนอกส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเห็นว่าสสที่เป็นผู้แทนของประชาชนควรจะมีสิทธิ์แก้ไขได้เพียงแต่ต้องไม่เป็นการใช้อำนาจแก้ไขเพื่อเอื้อให้เกิดประโยชน์กับตนเองและพวกพ้องหรือเพิ่มอำนาจจนทำให้การตรวจสอบถ่วงดุลโดยประชาชนทำได้ยากสิ่งที่นายพิสิทธิ์บอกว่าเป็นห่วงก็คือบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญที่ดูจะแก้ปัญหาไม่ตรงจุดและซ้ำเติมปัญหามากขึ้นครับโดยเฉพาะการทำให้ฝ่ายบริหารมีอำนาจและทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติอ่อนแอเช่นกำหนดให้รัฐสภามีมติไม่ไว้วางใจนายกก็ต้องยุบสภาทั้งหมดจึงไม่เข้าใจว่ากำหนดประเด็นนี้มาเพื่ออะไรรวมทั้งการให้รัฐมนตรีต้องลาออกจากการเป็นสสก็ไม่เห็นประโยชน์อะไรการเป็นรัฐมนตรีและสสด้วยขัดตรงไหนประเด็นเหล่านี้ควรจะนำมาทบทวนทางนี้การทำประชามติจะเป็นทางออกที่เหมาะสมเพื่อให้เกิดการยอมรับในตัวรัฐธรรมนูญด้วย นอกจากนี้คุณพิสิทธิ์ยังให้สัมภาษณ์ถึงการที่ถูกปปชแจ้งข้อกล่าวหาคดีสลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อปี ห้าสาม ว่าตนยังไม่ได้รับหนังสือจากปปช แต่ขณะนี้กำลังประสานข้อมูลจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกเพื่อขอข้อมูลในระดับปฏิบัติงานหากข้อมูลเพียงพอก็อาจจะไม่ขอเพิ่มพยานทั้งนี้ไม่มีความประสงค์ที่จะกดดันใครเพราะทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เคยดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขณะนั้นก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเองก็ต่างเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดครับ ไปดูการหารือกันของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกันบ้างนะครับที่มีการพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ล่าสุดก็พิจารณาทะลุเกินสามร้อยมาตราไปแล้วแต่ยังคงมีสี่ประเด็นที่ไม่ได้ข้อยุตินะครับโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งสภาตรวจสอบภาคการเมืองนอกจากนี้ก็จะมีการตั้งกลไกปฏิรูปสื่อสามด้านด้วยครับ คุณคำนูณสิทธิสมานนะครับโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแถลงสรุปผลการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่ที่จัดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันนี้นะครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ว่าได้พิจารณาเสร็จสิ้นไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย มาตราแต่ถ้านับตั้งแต่การพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันในบทสุดท้ายว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจะมีจำนวนมาตราทั้งสิ้น สามร้อยสิบ มาตราและยังไม่นับบทเฉพาะกาลที่ต้องดำเนินการจัดทำภายหลังโดยจากจำนวน สามร้อยสิบ มาตราทำให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีจำนวนมาตรามากกว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ยังไม่มากกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับคุณคำนูนบอกด้วยว่าอย่างไรก็ตามขณะนี้คณะกรรมาธิการยกร่างยังชะลอการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญใน สี่ ประเด็นได้แก่การกำหนดสัดส่วนสุภาพสตรีและเพศตรงข้ามไว้ในสภาท้องถิ่นเป็นการเฉพาะจำนวนหนึ่งในสามหรือไม่และการกำหนดสัดส่วนสตรีในสสบัญชีรายชื่อของผู้สมัครของพรรคการเมืองหรือไม่สองก็คือการปฏิรูปเรื่องระบบสุขภาพโดยกำลังพิจารณาว่าจะกำหนดในหมวดปฏิรูปในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างไรซึ่งคณะกรรมาธิการยกร่างไม่เห็นชอบได้เห็นชอบกับหลักการเบื้องต้นแล้วนะครับสามคือการกำหนดกลไกในการขับเคลื่อนประเทศไทยต่อไปในอีกห้าปีข้างหน้าว่าจะให้มีสภาหรือคณะกรรมการมาเป็นกลไกในการดำเนินการและสี่กระบวนการถอดถอนบุคคลออกจากตำแหน่งสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงว่าจะถอดถอนกันในสภาหรือในภาคประชาชน ซึ่งในเบื้องต้นทางกรรมาธิการยกร่างมีความเห็นร่วมกันว่าควรถอดถอนในรัฐสภาไม่ลงไปที่ภาคประชาชนแต่ภาคประชาชนจะถอดถอนบุคคลเฉพาะกรณีความผิดทางจริยธรรมร้ายแรงตามที่สมัชชาคุณธรรมแห่งชาติให้ความเห็นนะครับคุณคำนูนบอกด้วยว่ากระบวนการทำงานของคณะกรรมาธิการยกร่างในสัปดาห์หน้าจะนัดประชุมกันอีกครั้ง ห้า มีนาคมเพื่อให้เวลาการทำงานกับอนุกรรมาธิการของกรรมาธิการยกร่างไปดำเนินการจัดทำบทบัญญัติในบทเฉพาะกาลและจัดทำเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อประกอบการพิจารณาของสภาปฏิรูปแห่งชาติต่อไปรวมไปถึงการให้กรรมาธิการยกร่างบางท่านที่เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปไปทำหน้าที่ร่วมประชุมกับสปช.ในสัปดาห์หน้าด้วย คุณคำนูนบอกได้ว่าขณะเดียวกันครับกรรมาธิการยกร่างได้ให้ความเห็นชอบกับบทบัญญัติในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งคือการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบของประชาชนโดยเห็นชอบให้มีการจัดตั้งสภาตรวจสอบภาคพลเมืองในแต่ละจังหวัดประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวนไม่เกินห้าสิบคนซึ่งต้องมีภูมิลำเนาในจังหวัดนั้นให้มีที่มาจากผู้แทนสมัชชาพลเมืองทั้งหมดไม่เกินหนึ่งในสี่และผู้แทนองค์กรภาคประชาสังคมไม่เกินหนึ่งในสี่และสมาชิกส่วนที่เหลือจะมาจากประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งนี้สำหรับสภาตรวจสอบภาคพลเมืองจะเป็นกลไกส่งเสริมให้พลเมืองในแต่ละจังหวัดได้มีส่วนร่วมโดยตรงในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐภายในเขตจังหวัดตนเองซึ่งจะมีการออกกฎหมายลูกเพื่อกำหนดกระบวนการในการได้มาซึ่งสมาชิกสภาตรวจสอบภาคพลเมืองต่อไปครับ ไปดูเรื่องของงบประมาณในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับรากหญ้ากันบ้างครับก็จะมีการเตรียมเม็ดเงินกองทุนหมู่บ้าน สองหมื่น ล้านบาทไว้ที่จะเข้าสู่ระบบในเดือนมีนาคมนี้ครับ นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการกระตุ้นเศรษฐกิจครับโดยนายกระบุว่ายังมีประชาชนอีกประมาณ สามสิบ ล้านคนยังไม่ได้รับประโยชน์จากนโยบายของรัฐซึ่งส่วนมากก็คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยดังนั้นจึงต้องเร่งพิจารณาอนุมัติเงินกองทุนหมู่บ้านซึ่งจะมีวงเงินประมาณ สองหมื่น ล้านบาทในเดือนมีนาคมนี้สำหรับการส่งเงินเข้าไปในระดับหมู่บ้านจะทำให้สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันทีและเสริมสภาพคล่องในครัวเรือนช่วยปลดหนี้สินนอกระบบได้มากขึ้นซึ่งประเมินว่าจะสามารถปลดหนี้ออกนอกระบบได้ประมาณ สามหมื่น ล้านบาทและกองทุนจะเข้าไปช่วยซื้อหนี้จากนายทุนนอกระบบและให้สมาชิกผ่อนในระยะยาวดอกเบี้ยถูกทำให้ประชาชนสามารถทำกินและเหลือเงินเพียงพอกับการใช้หนี้โดยทางกองทุนหมู่บ้านก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นธรรมกว่าการกู้นอกระบบนะครับโดยล่าสุดสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติได้อนุมัติงบประมาณที่ค้างการพิจารณามาเกือบสองปีวง ห้าพัน ล้านบาทและในเดือนมีนาคมจะอนุมัติเพิ่มเติมอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทสำหรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กองทุนจากที่รอการพิจารณาทั้งหมด สองหมื่น กองทุนครับ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับก็เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีทางเศรษฐกิจของงบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทจะไปผลักดันให้ธุรกิจสินค้าเกษตรของสหกรณ์ข้าวและปาล์มเป็นคู่แข่งของพ่อค้าใน ห้า ปีครับ นายปีติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรได้เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจขออนุมัติโครงการมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทเป็นระยะเวลา ห้า ปีนะครับสำหรับดำเนินการ สอง โครงการคือโครงการปรับโครงสร้างการผลิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาดปาล์มน้ำมันแบบครบวงจรและโครงการพัฒนาเพิ่มศักยภาพการดำเนินธุรกิจข้าวสถาบันเกษตรกรโดยทั้งสองโครงการมีกรอบระยะเวลาดำเนินการ ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และคาดว่าใน ห้า ปีจะทำให้สหกรณ์การเกษตรสามารถเพิ่มศักยภาพตนเองให้เป็นผู้ค้าสินค้าเกษตรแข่งกับพ่อค้าในระบบตลาดและเงินดังกล่าวจะมาจากเงินงบประมาณและการกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรโดยโครงการปรับโครงสร้างการผลิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาดปาล์มน้ำมันแบบครบวงจรวงเงินประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทจะเป็นการดำเนินงานในปี ห้าแปด วงเงิน สามร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทปี ห้าเก้า เกือบเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทส่วนที่เหลือปี หกสิบ ถึง หกสิบสอง อีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทก็จะเน้นดำเนินการ สาม ด้านคือการปรับโครงสร้างการผลิตการส่งเสริมรวมตัวเป็นแปลงขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ขึ้นไปเพิ่มศักยภาพผลผลิตต่อไร่และเปอร์เซ็นต์น้ำมันให้ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับมาเลเซียจากที่ไทยเคยผลิตได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจะเพิ่มผลผลิตต่อไร่จากจุด สามจุดสาม ตันเป็น สามจุดแปด ตันซึ่งจะส่งผลให้สมาชิกสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย สี่พันสองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ต่อปีรวมถึงการส่งเสริมให้สหกรณ์ดังกล่าวพัฒนาเป็นสหกรณ์ผู้รวบรวมผลผลิตและแปรรูปน้ำมันปาล์มสร้างรายได้ในโครงการนี้อีกประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทจากมูลค่าธุรกิจด้านนี้ของสหกรณ์ทั้งหมดประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ล้านบาท อีกโครงการหนึ่งนะครับเป็นการเพิ่มศักยภาพการดำเนินธุรกิจข้าวสถาบันเกษตรกรวงเงิน หกพันห้าร้อย ล้านบาทโดยเป้าหมายจะเป็นสหกรณ์ผู้รวบรวมปริมาณข้าวเปลือกเพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สี่แสนห้าหมื่น ตันขึ้นเป็น เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน ตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มูลค่าธุรกิจเป็น ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทขณะที่การแปรรูปข้าวสารจะเพิ่มขึ้นจากจำนวน ห้าหมื่นสามพัน ตันเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มูลค่าธุรกิจประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาทซึ่งจะทำให้สหกรณ์สามารถรวบรวมข้าวและแปรรูปได้ประมาณ สิบเอ็ด ล้านตันข้าวเปลือกหรือว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตข้าวทั้งประเทศที่มีอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง ล้านตันเนื่องจากสมาชิกสหกรณ์เป็นชาวนาผู้ปลูกข้าวประมาณ ยี่สิบหก ล้านไร่มีสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มเกษตรกรประมาณ สามพัน กว่าแห่งทางนี้ก็จะครอบคลุมทั้งข้าวหอมมะลิในทุ่งกุลาร้องไห้ข้าวขาวและข้าวเหนียวรวมไปถึงข้าวอื่นๆครับ พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นอาชญากรรมและภูมิภาค